น้องบอกเออแต่ตัวนี้น้องเอาเองไป เดี๋ยวเขาจัดเองตัวเนี้ยบอกเลยเดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวไม่ต้องเลยเดี๋ยวเขาจัดเอง
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ย
มันโดดออกมาแล้วมันโดดมาแล้วหน้าต่างโดดหน้าต่างมา
เดี๋ยวดิ ไอ้เหี้ยปวดเดี๋ยวปาระเบิด
I need consumables.
หน้าต่าง ขึ้นมาละปอม
เดี๋ยวมันขึ้นแล้วเดี๋ยวมันขึ้นแล้ว
ขึ้นละขวามือมึงอะ ชนะละ
ไอ้เหี้ย เนี่ยสะท้อนอยู่ปะหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
หายเลยวะ หายแล้วอะโอ้โหเก่าว่ะตัวนี้
หายหาย
เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ยรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยดูได้ไงวะ ไม่เบาเหมือนกันตัวเนี้ย น้ำหนักนะ แตกว่าตากกันเองอีก
แล้วว่าน้องจะฆ่าคนนะ แต่น้องจะฆ่าพี่สองคน
เห็นเพื่อนมันมั่งโอ้นอนแล้วเห็นเพื่อนมันมั่งโอ้นอนแล้ว เพื่อนมันนอนไว
น้องนี่แหละน้องนี่แหละการมาเลย
เพื่อนมันนอนไว ร้ายว่ะ
ลัดเฉิดลัดเฉิด
ร้ายว่ะ
จะไปดรอปจะไปดรอป พี่ก็จะไปดรอป
ร้ายว่ะร้ายว่ะ ร้ายว่ะมันร้ายว่ะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว แล้วมึงจะเอา airdrop ยังไงมึงอยู่คนละฝั่งประเทศเนี่ย ให้กูว่ายน้ำข้ามไงโดน ดูมันเปิดให้มันเปิดแล้วกัน
ติดไอ้เหี้ย
เอาติดลม ไปไปทิ้งให้บังเร็ว
ไปไปไป
เร็วทิ้งให้บังทิ้งให้บัง เร็วทิ้งมัน ทิ้งมันทิ้งมัน
สงสารเขาสงสารเขาเขาไปด้วย
ทิ้ง ให้บัง ก็มันไม่อาบน้ำอ่ะตัวเหม็นเขียวขึ้นรถ พลตะเดี๋ยวกินมึงเนี่ย
อย่าไปแกล้งเขา
กินมึงพลตะมึง
บังขึ้น
กูไม่ให้มึงขึ้นรถกินมึงพลตะ
Get in the car.
ไอ้เหี้ย
เอามาดิเอามาดิเอามาดิเนี่ย
ล่วงละ มีอีกไหมข้างล่าง สองละ
สวย
สวยอ่ะงามไส้
โอ้โหจัดเลย
ตัวนี้โหดจัดเลยนะ น้องบอกเออแต่ตัวนี้น้องเอาเองไป เดี๋ยวเขาจัดเองตัวเนี้ยบอกเลยเดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวไม่ต้องเลยเดี๋ยวเขาจัดเอง
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ย
มันโดดออกมาแล้วมันโดดมาแล้วหน้าต่างโดดหน้าต่างมา
เดี๋ยวดิ ไอ้เหี้ยปวดเดี๋ยวปาระเบิด
I need consumables.
หน้าต่าง ขึ้นมาละปอม
เดี๋ยวมันขึ้นแล้วเดี๋ยวมันขึ้นแล้ว
ขึ้นละขวามือมึงอะ ชนะละ
ไอ้เหี้ยเล่นมากไปไหน